ต้อนรับเข้าสู่ช่องจ้าจ๋า7047นั่นเอง วันนี้พี่ก็จะมา เล่นเกม Roblox ด่านมีชื่อว่า เห็นบนโลกนี้ไหมคือ Minecraft นั่นเองค่ะ Obby หอคอย Minecraft นั่นเองค่ะทุกคนวู้ฮู้ไปเริ่มเล่นกันเลย ไปโดดให้ดูก่อนเลย อันด่านแรกก็จะเป็น Minecraft ก้อนหินนะคะ อุ๊ยทำไมมันมีคราบเลือดด้วยอ่ะ แล้วก็ไฟ หีบสมบัตินะคะ โอเค อุ๊ยเจอซอมบี้ด้วย มีประตูให้เลือกสองสีนะคะ อันนี้เลือกเขียวชมพูไม่ใช่ แล้วมันว้าไปได้ยังไงอ่ะ โอ้โห เขียว แดง น้ำเงินไหมน้ำเงินไม่ใช่ เขียวแดงเหลืองนะ เขียวแดงเหลืองนะคะทุกคน อันนี้คือเตียงนอนแล้วก็จะเป็นต้นไม้ตัว Minecraft นะ ปึ๊บ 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 โอ้โห ตรงนี้คือได้ยินเสียงไฟ ไฟเผาใช่ไหม โอ้โห ควันดำปี๋เลย ต้นกระบองเพชรน่ากลัวนะ ถ้าสัมผัสโดนอะตาย โอ้ ตายอีกแล้ว เอาใหม่ เอาใหม่ เราต้องค่อยๆข้ามเข้าไปนะคะ ระวังไฟด้วยนะทุกคน กระตุกหน่อยนึง โอเค พอออกมาก็จะเหยียบตรงนี้ได้แล้วนะคะทุกคน ดูโลกของ Minecraft สิทุกคนเหมือนจริงมากเลยนะ ถ้าใครเข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของพี่ด้วยนะคะอุ๊ย เดินมาเจอบ้านอ่ะ เข้าไปดูข้างในได้ปะ ได้ไหม ปึ๊บ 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 อันนี้คือบล็อกตัวเพชรนะคะ เอาไว้สร้างบ้านใน Minecraft นะทุกคนข้ามไปเลย ใครเข้ามาดูช่องของพี่แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะ เอ้า ตกลงไปตายเฉยเลย เมื่อกี้เหยียบได้แล้วอะอ้าว งง ตายเฉยเลย ปึ๊บ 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 เอ้า อีกแล้ว เอาใหม่ เอาใหม่นะคะ ปึ๊บ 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 นี่คือบล็อกไม้นะคะทุกคน ปึ๊บ บล็อกไม้อันนี้เป็นบล็อกไม้สร้างแล้วก็วาร์ปประตูไปได้ อันนี้ไม่รู้คืออะไรจำไม่ได้ละ มันเป็นบล็อกสีแดงๆวิอันนี้พี่เคยเล่นในเกม Minecraft นะ มันปลูกได้ อ้าว ตัวแตก ไป ไป เริ่มใหม่ ตกน้ำไม่ได้นะ ตกน้ำแล้วตัวแตก ทำไมเพลงเพิ่งมา ทำไม เพชรมา เอาตายอีกแล้วทำไมมันโดดไม่ได้ทุกคน มันโดดไม่ขึ้นน่ะทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่จะพยายามนะ โอเค เป็นโคนหญ้านะเอาไว้ปลูกต้นไม้ในเกม Minecraft นี่ทำไมดาบ Minecraft นี่มีคราบเลือดด้วยอ่ะ ไปโดนใครมาเหรอ ไปฟันโดนใครมา โอ้ยนายอย่ายืนขวางเราสิ โอ้ย ขวางเราทำไมเนี่ย โอ้ยน่ารำคาญ ดูเหมือนเราจะเจอค้อนของ Minecraft นะคะทุกคนไป บ้านนี้เข้าไปดูในประตูได้ไหมได้ ห้ามเหยียบเส้นสีแดงนะเอ้าตาย โอ้เอาใหม่เลยอ่ะ โอ้ยก็จะมาขวางทำไมเนี่ยน่ารำคาญเดี๋ยวจะเตะตก สมหน้า ห้ามเหยียบเส้นสีแดงนะแล้วนะคะเราก็เข้ามาถึงในตัวด่านหอคอยแล้วนะคะมาเริ่มโดดกันเลยค่ะไป ที่หอคอย Minecraft นี่ก็น่าเล่นเหมือนกันนะซึ่งคือมันมีหลากหลายนะคะทุกคนไป ปึ๊บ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 เอ้าตกอ่ะ แง่ตกอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เริ่มใหม่ได้ค่ะทุกคน โดดไปทีละส่วนนะ ปึ๊บ โอ้โหอีกนิดเดียวตัวแตกได้ทุกคนตัวแตกได้ อีกนิดเดียวเองอ่ะทุกคน ปึ๊บ ปึ๊บ ข้ามตรงนี้นะคะ ปึ๊บ อันนี้น่าจะเป็นเตาทำอาหารในเกม Minecraft นะคะทุกคน ซึ่งเรามี Roblox แบบเป็นเกม Minecraft ใน Roblox ก็น่าเล่นเหมือนกันนะคะทุกคน สูงตั้งเท่าหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นดินนะดินปลูกหญ้าในเกม Minecraft ว้ายตรงนี้ต้องโดดอย่างระมัดระวังมากเลยทุกคน ไป ดูทั้งหมดนี่คือโลกของ Minecraft ทั้งนั้นเลยทุกคน ถ้าเดี๋ยวพี่มีแท็บเล็ตเมื่อไหร่พี่จะมาเล่นตัวเกม Minecraft ให้ดูในแท็บเล็ตแล้วอัดมาให้น้องๆดูนะคะ ปึ๊บ อันนี้น่าจะเป็นก้อนลาวานะคะปึ๊บ ปึ๊บ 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 โอ้เรามาด่านที่เท่าไหร่แล้วว่าประมาณ10กว่าด่าน20ด่านแล้วมั้งทุกคนใกล้ถึงชั้นบนแล้วนะคะ ปึ๊บไป โอ้โหขึ้นมาทางบันไดลาวาแล้วทุกคน บล็อกอันนี้เป็นเตาอบ เดินเส้นสีเขียวนี้ไปเลยนะคะทุกคนไป ข้ามไปเลยค่ะไป อุ้ยบล็อกนี้เพชรมีหลายสีเลยนะสีฟ้าสีขาวเขียวเหลืองนะทุกคน อ้าวตัวแตก ตัวแตกเลย แอะ ตัวแตกไปเลย ตัวแตกไปเลยนะข้ามใหม่นะคะ อันนี้เดินไปได้เลยไม่ต้องข้ามแต่บล็อกตัวนี้มันต้องข้ามนะคะทุกคน สมกับแล้วที่เป็นด่านหอคอยนะคะ ขึ้นไปถึงชั้นบนสุดเนี่ยใกล้ละ เหยียบสีเขียวไม่ได้นะคะเขาให้เหยียบไอ้สีทับทิมทอง เหยียบเขียวไม่ได้ อันนี้คือบล็อกหน้าต่างในเกม Minecraft นะคะทุกคน ไปกันว่าจะไปถึงชั้นบนไหม ปึ๊บปึ๊บ เอ้าตายอีกแล้ว โอ้โหยังไม่ทันจะขึ้นไปเลยเอาใหม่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  ไปใหม่ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ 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 ปึ๊บข้ามไปเลยไปปึ๊บ โอ้โหเอาอีกแล้วว่ะ เอาอีกแล้วอ่ะ โอเค ปึ๊บ หน้าต่างนี่บางจริงนะมันข้ามยากมากเลยดูดิเอาอีกแล้วอ่ะ พูดก็ไม่ให้ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ จะไปถึงไหมจะถึงเส้นชัยไหมความพยายามอยู่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะทุกคนฮึบ ขึ้นมาถึงชั้นบนสุดแล้ววู้ฮู้ ไปตรงไหนต่อ ขออนุญาตไปทางนี้เลยละกัน ไม่ต้องไปทางนู้น เส้นไหนจะเหยียบได้ เรารู้ความหมายแล้วนะคะ ว่าเขาให้เราเหยียบสีดำไม่ให้เหยียบสีแดงเนาะให้เหยียบสีแดงจะตัวแตกตายนะคะ นั่นไงเห็นไหม บอกแล้ว ลองข้ามไปทีละส่วน เอาใหม่นะ เราต้องลองข้ามไปทีละส่วนทีละนิดนะคะ ฮึบ ปึ๊บ ปึ๊บ เบาๆ ฮึบ ฮึบ เอาใหม่ ฮึบ ฮึบ ได้แล้ว นี่ทุกคนมองเห็นข้างบนไหมพอขึ้นไปแล้วก็จะเจอกับเส้นชัยแล้วนะคะทุกคน วู้ฮู้ ไป ข้ามลูกบอลกันนะคะ ไปกันค่ะ ปึ๊บ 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 วู้ฮู้ ถึงเส้นชัยแล้ว เย้ เด้งดึงนี้มันโดดได้ไหมหมามันจะกัดไหมอะ หรือว่าเข้าไปไม่ได้ อ๋อ มันไม่ให้เข้าไปนะ ให้โดดอันใหญ่ๆแล้วกัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค ก็เอาละ เอาละ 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 ใครชอบคลิปนี้ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของจ๊ะจ๋า7047ให้พี่ด้วยนะ สำหรับคลิปนี้พี่คงต้องขอตัวลาไปก่อน
อย่าลืม subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของจ๊ะจ๋า7047ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าในคลิปหน้านะ ถ้าใครชอบคลิปของพี่ก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์มาบอกพี่ในใต้ล่างคลิปนี้ด้วยนะว่าอยากให้พี่ทำคลิปสนุกๆอะไรแบบนี้สำหรับคลิปนี้นะคะพี่คงต้องขอตัวลาไปพักหูพักตาก่อนนะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้พี่คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายชอบไหมครับก็มาบอกนะไปละบ๊ายบาย ให้ไปหนึ่ง ให้ไปสอง ให้สาม ให้สี่ให้ห้าไปแล้วนะคะบ๊ายบายเจอกันนะคะ